อาบน้ำสระหัวน้ำของเขาดูกะเอาสะ
คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาหยาบคาย และไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ผู้ชมที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey! Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite.
เออว้าวเช้ามากเลยอ่ะแม่
สดชื่นทุกคน กลับมาอีกครั้งกับการรอคอย
เท่ากับ
ที่ไม่รู้ว่าใครก็รอคอยเหมือนกัน
แต่ก็ยังต้องมา
ใช่ กับรายการ
เพื่อนซี้ขี้เที่ยวโอ้ เราจะได้กลับมาแล้วเนี่ยนี่คือ อี พี อีพีล่าสุด
ที่เท่าไหร่นะ
เพราะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ทำนานจัด
วันนี้เราจะไป
บิ๊กอะไร
บิ๊กบายอ้าวไม่ใช่
บิ๊กอะไร
บิ๊กอะไร
บิ๊ก
บิ๊กอะไรมาติดอยู่ที่
เมาเทน
Mountain
แต่รอบนี้รับรองว่ามันแน่นอน
ใช่ ใช่มัน คือเราอะมัน แต่คอนเทนต์อาจจะบง แต่เราอะมัน
เรามันแน่นอน
<laughs> อ่ะ แล้วคราวนี้ก็คือรอเพื่อนไง อ่ะ เรามาดูกันนะว่าเพื่อนจะนัดเราเวลากระเทยหรือเปล่า แต่เพื่อนบอกจะมารับตีสี่ครึ่งนะ
ตอนนี้ก็คือตีสี่สิบห้าแล้ว
เราก็คือ เตรียมของเตรียมของอย่างกระยายบ้าน อ่ะทุกคนดู
และนี่คือของ จริงๆมันมันเยอะนะ แต่มันมืดอะ
ใช่มันมืด
ตอนนี้ก็คือขอตัวไป รอเพื่อนต่อก่อน
อืม
นะ เพราะว่ามัน
มาดูก่อนว่าเพื่อนจะนัดเราเวลากระเทยหรือเปล่า
มืดมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งบาย
โอเค บ๊ายบาย
ลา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 
ตอนนี้ก็คือแวะปั๊มอยู่ เพราะว่าอะไร อีปวดขี้
โอ้ยปวดท้องกินเผ็ดมากอ่ะ
งงมากขี้แตกอะไรตอนนี้คะ
โอ
อ่ะอ่ะยัง้ไงอันนี้คือเรา
อ้าวเดี๋ยวเราต้องเปิดตัวแขกรับเชิญในเทปนี้ก่อน มาใกล้ๆหน่อย ขอเรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
และนี่ก็คือโชเฟอร์ของเราในวันนี้นั่นเอง
ใช่
มิกกี้เมาส์
โอ้ย นิกกี้บางกรวยนั่นเองนะคะทุกคนโอเค
มิกกี้บางกรวยเออ
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงก็คือเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะทุกคน
อากาศดีนะ
ใช
แล้วก็แสงสวยมากเลย
่
อ่ะ แล้วนี่ก็คือ
อันนี้คือผัวเพื่อน
ถ้าใครจำ
ก็คือเป็นผัวเพื่อนเรานั่นเอง แล้วก็เป็นเพื่อนเราไปแล้ว
ใช
ข้างหลัง่ ตกลงคือผมลิขิตใช่ไหม
ว้า <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึงโลตัสปากช่อง เราหาโลตัสมานานมากเพราะว่าเรากำลังจะไปหาซื้อแก๊สกระป๋องกัน อ่าอ่ะไปไปเราไปโลตัสกันดีกว่า
มาแล้วจ้า และอันนี้คือ ปิมมี่ และมิกซี่ค่ะ
ไคลี่เจนเนอร์
โอ้โห อีสัตว์ อันนี้คือเราคือ เอ้ย
พวกกูไม่แก๊ง
แว่นอันนี้เราไปใส่ในงานกันไหมล่ะ
เออ
เก๋ด้วย แก๊งเราอ่ะ
แต่บีบขมับไม่ไหวเลยนะ ซื้อของเรียบร้อยแล้วเหรอ นี่นะคะ นี่นะคะ
อุ้ย
นี่นะคะ
เลยว่ะ
อุ้ย อุ้ย นี่นะคะ
อุ้ยเอาไว้ข้างหน้าดิ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะไปไปไป
โดนัทยังไม่รู้
ไปรีสอร์ทกัน เอ้ยไม่ใช่ ไปไปตางเต็นท์กันดีกว่า
มีใครเรามารักกันมา
ใจ ไม่มีใครลงมามีเรามาเอามาสิมาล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 า
ตัดช่วยสิ ช่วยสิ ไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เป็นการเลี้ยวผิดแบบแกล้ง
แบบเรียวมาก
เป็นการรู้อยู่แก่ใจว่าจะไปเขาใหญ่แต่เลี้ยวออกปากช่องอ่ะ กูก็งงมากเลยอ่ะ คือแบบมิกกูถามจริงเหรอมึงรู้อยู่แก่ใจอ่ะว่ามึงจะไปเขาใหญ่ มึงไปบิ๊กเมาท์เทนมันก็อยู่เขาใหญ่อ่ะ แล้วมึงจะเลี้ยวปากช่องทำไมอ่ะ
กู กูไม่โคตรเกลียดเลยป้ายดำทาง
ไอ้เหี้ยมึงมีการเคลียร์ใจกับกับกับธนากับปิมหน่อยแล้วว่าแม่งไม่เชื่อใจเพื่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงฮะตรงนะตรง
ตรงตรงตรง
โอเคโอเค
เขาใหญ่เหี้ยเขาใหญ่
ไอ้เม
เขาใหญ่
ก
ถูกแล้วถูกแล้วนี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ ผิดทางอีกแล้ว
ไข่เลยดิ โอ้ยอะไรรถติดมากอ่ะ
นะ
ปวดหัวว่ะ
ตีซ้ายไปเลยนะ
อ่ะตีท้ายโอเค
เออเออนี่นี่นี่ใช่ตีซ้าย
เออเนี่ยเนี่ยตัวโค้งตัวโค้ง
โอ๊ยเดี๋ยว
คืออะไรเนี่ยวุ่นวายเหมือนตายวันแรกเลยอ่ะ
โทรศัพท์ก็หายเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ส่ง ส่งเข้าไปในกลุ่มนี้บอกว่าเข้าไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ทำไมเราถึงมาหลงกับเรื่องแค่นี้วะ
โอ้
มึงเราไม่ส่งอายเขาเราเราเล่าทีเดียวเหี้ยขายขี้หน้าไม่เอาไปเร็วๆไปเลยไปเลย ไอ้เหี้ยมึงโมโหใช่ไหมมึงแสดงตัวตนออกมาว่ามึงโมโหแต่มึงลงกับใครไม่ได้มึงไปลง ก็เชื่อใจคนที่เขาบอกอ่ะ ดูที่แถวเนี้ย มีกูบ้าจอดอยู่คันเดียว
ด้วยความรักและเชื่อใจ
ถึงแล้วถึงแล้วจ้ะ
ถึงแล้ว อันนี้ก็คือถึงตรงไร่สามพอนะ วันนี้เรามาพักไร่สามพอ แล้วก็คือตอนนี้เราคือรอลงทะเบียน เราได้คิวที่ร้อยสี่สิบเจ็ดมั้ง แล้วตอนนี้คือเพื่อนยังมาไม่ถึงสรุปแล้วที่เราหลงอ่ะ ก็คือเพื่อนทุกคนอ่ะ ก็คือหลงตามเรา คือคิดว่าเราอ่ะไปถูกทาง แล้วเพื่อนก็คือเหมือนเป็น feel แบบ
รถชนแล้วล่าสุด
เป็น feel กลับรถอ่ะ กลับรถอีกรอบนึง แล้วก็ไปผิดทาง
เออ
แล้วก็ไปทางผิดเหมือนเรา
เอา
แผนของพี่ คือทำให้ชีหลงเหมือนเรา งงมากแล้วก็วุ่นวายหมดอะไรเนี่ย โอ๊ย
จุดกลางเต็นท์แล้วอ่านี่ล่าสุด
มากูตกใจหมดเลย
ตอนนี้คือฟ้ากำลังกลัวหนอนอยู่ เราต้อง เอาเอาโทรศัพท์ผมไปเลยพี่ เอาไปถ่ายเอง เรื่องมันเป็นยังไงวะเรื่องราวอ่ะ
มันเหนื่อยอ่ะ ชีวิตมันก็เหนื่อยนะเว้ยที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา เอามาสิมาละลาสิมาละลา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 
อ่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือถึงแล้วโอ้โหสภาพโอ้โหบ้าบ่ายยะหยามากโอ้โหไปกางเต็นท์มาอะไรมากลัวนงกลัวหนอนวิ่งอะไรอีกโอ้ยวุ่นวายเนี่ยอะเป็น feel แบบสไตล์ไหน เป็นสไตล์ไหนสบายสบาย ไอ้เหี้ยมาเหอะมา
ไปไปไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่างแม่งเหอะให้มัน feel อะไรเกียอะไรช็อตอะไรก็เอาตามนั้นน่ะ
เออ เออ ไป
เพื่อน
ทำอะไรกันคะ อ่ะ พิธีกร Travel more travel ทำอะไรกันคะ
ตายละ ไฟดับอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ
เมื่อกี้มันยังติดอยู่เลยเนี่ย
มันกดลงมาตะกี้กดลงมา
เดี๋ยวว่ามันร้อนเมื่อกี้มันมีไฟเพราะว่ามันร้อน
นี่
เอาอันนี้ ไม่จริงไฟไม่ดับหรอกเรามองไม่เห็นทำไม
มันดับไปแล้ว
ซูม
เนี่ยดับไปแล้ว อุ้ยเหี้ยอะไรมันไม่ได้โดนแดงมาเลย
มิกมิกน้ำมันนะเผาหญ้าเขาเด้อ
มิกพอแล้วเพื่อน
ว่ามันพัง
นี่ไข่กระทะ
เออ I need somebody to love me at my worst อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะ เฮ้ยกินอิ่มแล้วไง
อ่า
footage ที่พักไม่ต้องเอาเยอะหรอกเดี๋ยวเราไปลุย footage กันเยอะๆที่งาน Big Mountain
เออจริง
เพราะว่าปั่นป่วนมากเลย
มันปั่นป่วนแล้วมันก็อ้วนอวย มันแบบทุกอย่างมันมันประลังประเดอะ
อืม
มันอีลังอีเหลิงอีแก้วอีคำไม่ไหวแล้วอะมันก็คือ
ทั้งหนอนทั้งจิ้งจกเหี้ยอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมด
พอเหอะโอ้ยเฮียพูดถึงหนอนกูลืมไปแล้วนะเนี่ย
ใจ นี่ นี่คือ
ปากผมไม่สัตว์ โอ้ยโอ้ยหัวหัวหัว
หัวกระแทกเหรอ
หัวนิดนึง feel ไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่แวะสระผมตรงเนี้ย เอาไอ้มีไก่ปินได้เข้าไปแล้วมั้ง
ยัง ยังหรอก
เออนะจ๊ะ อื
ปังมากเลย
มเราไม่เห็นแค่หัวพอ
จะโดนผัวด่า
แล้วสระตรงห้องน้ำชายด้วยนะงงมาก และนี่ก็คือวิก วิกวิกลิเก เพราะว่าเรากำลังแต่งหน้าอยู่หลังโรงลิเก แล้วเราเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นแสดงแล้ว
ใครวะ
หน้ากูนี่
แล้วเป็น
กูนึกว่ามึงถ่ายอะไรกูก็ไม่ได้มอง
อันนี้คือเป็นนางเอกของเรื่อง
กูเสียอะไรจันมาโคลบ
เล่นเป็นพระอบ
เหี้ย เป็นไซนี่เลย
ด้านหลังกำลังติด hairpiece ส่งตรงจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ละคน โอ้โห
บอกว่าใครที่แบบ เอารถมา เอารถแบบเอารถใหญ่มา แบบถ้าไม่มาเร็วอ่ะ ก็คือแบบ ไม่ได้คิดผิดเลย อ้าวแล้วใครอ่ะ ลัดเลาะเนาะเราก็มาเร็วขึ้น เราก็มาเร็วขึ้น เพราะว่าพี่เขาเซียนทางอยู่ อันนี้เป็นวินหน้าที่อยู่รีสอร์ท เออ ก็เป็น feel feel เดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อพี่เขาไว้ พี่เขาคุยดี แนะนำดี ขับรถดี อะไรดีอีก อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี <laughs> โอเค เอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน
หน้างานกันแล้ว
โอ้โห
ดูคนเนี่ยเป็นล้านปะ
เมื่อกี้ตอนนี้หนูอยู่บนเขาเหรออ๋อไม่ใช่ครับ ตีนเขาครับอ่าว shot feel
อ่า shot feel หนึ่ง
คิดว่าแบบอยู่บนเขามาโดยตลอด
เออ
เราไม่ได้อยู่บนเขาอะแต่จริงๆแล้วเราคิดว่าเราอยู่บนเขา
ข้างหน้า ใช่ ข้างหน้าเป็นชาวแก๊ง
แกง
ชาวแบบแก๊งสเตอร์ Hi Hi นี่คนนี้เหลืองเด่นเลย เหลืองเด่นเลย
เหลืองอลาม
เออ
เดี๋ยว
ก็หลายๆคนก็ควร
เดี๋ยวไอ้คาวก็แจ้งเตือนอีกหรอก
แจ้งเตือนว่า เมมเต็ม
เมมเต็ม ตอนนั้น
ประมาณชั่วโมงนึงไม่เป็นไรหรอกชิวๆท่านอย่าลืมว่า
ต้องไปจับจองด้วยนะ
ใช่ผู้
ใครเป็นสปอนเซอร์
เซเว่นอัพ
เขาแจกฟรีอ่ะอวยยศ
วยศ
อ่ะอวยยศเซเว่นอัพไปเลย
ใครที่มางาน Big Mountain ก็คือรับฟรีไปเลยกี่ขวดก็ได้ก็คือเดินวนเอา
<laughs> ให้เขาจำหน้าเราไม่ได้
เดี๋ยวดูดโชว์ก่อนเลย เพราะว่าชื่นใจ
อืม ตบมือให้เซเว่นอัพหนึ่งแมตช์ อืมตอแหลเนาะพูดถึงอ่ะ
เป็นเซเว่นอัพสูตร ไม่มีน้ำตาล
ไม่แต่มึงอะหวาน
หรอ
หวานหวานมึงอะหวาน
หวานที่แปลว่า
ตอแหล
ก็อยู่กันที่เวที
Mountain Stage Mountain Stage อ่ะมันเป็นเวทีที่เหมือนแบบ เวทีใหญ่อ่ะคือแบบมันมีแต่แบบศิลปินแบบระดับตำนานคือแบบ แกรมมี่ที่แบบเนาะ
ขึ้นเวทีนี้อ่ะคือทุกคนรู้จัก
ดังๆอ่ะเออแบบใช่ทุกคนรู้จักใช่ใช่ อันนี้ก็คือแบบเริ่มเข้ามาแบบ จับจอง ในที่สุดเราก็เดินมาถึง อ่า Mountain Stage จนได้
ใช่แล้ว
โอ้ย เคลียร์จะขึ้นเป็นวงแรกเนาะของวันนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไป enjoy moment กันเนาะ
ถึงเวทีแล้ว โอ้โห
เราก็พยายามลัดเลาะเข้ามาจนได้
ก็ใกล้สุดแล้วอะ
ก็โอ้
สำหรับเราอะ
แต่ว่าคิดคิดว่าแบบเวลายืนมันมันต้องใกล้กว่านี้เนาะ
ใช่
คนเวลาเนี่ยตอนนี้คนมันเหมือน feel นั่งอยู่อะแต่ว่าตอนแบบตอนยืนมันต้องใกล้กว่านี้
เดี๋ยวเวลาเข้ามา อืม
โอเค วงเคลียร์เป็นวงแรกไปค่ะ ความรักมันทิ่มแทงหัวใจ หัวใจ โอ้โหกูยืนถ่ายตั้งนาน ตอนนี้หน้าเราก็คือบ๊ะบ่ายะหยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือเมื่อกี้เกสโนวาเพิ่งจบไป รอพี่หนุ่มกะลา
จบไปแล้วสองวง กูปวดหลังมากเลยตอนเนี้ย
เป็นไงเพื่อน ไอสัตว์ถามว่าเป็นไง สนุกมากค่ะ โอเค สั่งแล้ว เจ้าหน้าที่พยาบาลโปรดส่งยาหอมให้คนแก่สองคนนี้ด้วยค่ะ โอ้โห
เธอเป็นแฟน
ใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร ใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตา
ว่าความรักต้องแสนงดงามไม่ได้เพื่อใจให้กับความไม่ดีสัก ไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ จะไปเป็นเบอร์ที่สามมันก็ควรต้องโดนสาป ไม่อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้
พอดี
สวัสดีค่ะ เย้ อาบน้ำสระหัวน้ำของเขาหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งก็ยังคันเลยช่วงต่อไปขออนุญาตชนแก้วกับทุกคนนะคะที่รักค่ะ
โอ้โหชนแก้วกันเลยมา
ใครที่มีอยู่ในมือชนแก้ววัยรุ่นวัยรุ่นชนแก้วเว้ย
ยกขึ้นมายกขึ้นมา ชูขึ้นมาสูงๆเตรียม
มึงตีนกูชาแล้วว่ะล่าสุด
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเนี่ย
แย่งซีนกูละ แย่งซีนกูละ
feel แบบ
ขึ้นเขียงมาก็ได้ให้นั่นสระผมให้
ขยี้ให้
เดียวอืดแล้ว
พอแล้วเอาเอาฟองออกนิดนึงเถอะ
อ่ะมาแล้วสำหรับวันที่สอง
วันที่สองก็คือ เมื่อวานมันมันแบบสุดไปหน่อยเนาะ
เฮ้ย เมื่อวานเล่นเราแบบ
วันนี้ก็คือเราจะแบบ ปักหลักที่ Mountain Stage เวทีเดียว
ยาวไปเลยยันมืด
ยาวไปเลย แล้วก็คือเราค่อยไปต่อ
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเล่นเอาเหมือนโดนดูดวิญญาณไปอ่ะ
โอ้โห
โหไม่ไหว
ระเบียบวาทศิลป์ก็คือ พาสุดอยู่นะ
ดูดวิญญาณมากนี่
แก่นิดนึง โอเค เราก็ไป enjoy moment กันต่อ
ไป อืม ได้ที่ละ
เราเป็น feel เดินมาแบบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหยาแล้วอ่ะแป๊บเดียว
My God Oh my God อ้าว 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 รักกลับไป อยากให้ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่าที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักเด็กไหมที่ใจมันคิดเธอเธอเธอไม่คิดเอาไว้ฉันแค่เหงา อยากให้เธอได้ปวดร้าว ฉันจะ เธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบด แค่ คิดยังปวดร้าวเพราะความ ที่ไม่เคยเลือนลาง แค่ขอเป็นวันเก่าอย่า
รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น รูปร่างหน้าตายังไงแต่ใจรัก
ที่อาทิตย์ร้อนแรงเราจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับ
เฮ้ย เสร็จสักที จบแล้วสำหรับเวที
จบแล้ว เหลือไทยทศแต่เราไม่ค่อยเท่าไหร่แบบมันแบบเหนื่อยมากแล้วอ่ะแบบ เยอะคนเยอะแบบเบียดกันอะไรกันยืนจนแบบขาคือแบบโอ้โหหลอยไปแบบ
หมดแล้วสำหรับ Big Mountain ปีนี้ สองวัน
โอ้เหนื่อยมาก
โอ้โห
แต่สนุกมากนะเดี๋ยวจะมารีวิวแบบที่หลังเลยว่าแบบมันเป็นยังไงต้องใช้อะไรแบบเดินทางยังไงคิดว่าแบบมาบิ๊กเมาน์เทนมันต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมาก เออ ต้องใช้อะไรบ้าง นี่ฝั่งนู้นไทเทเนียมกำลังเล่น ฝั่งนู้นไทเทเนียมกำลังเล่นอยู่ ไปเราสองคนไปกันดีกว่า
จับมือสู่วันยิ่งใหญ่ Big Mountain Big Mountain
วันที่ท้องฟ้าดูแฟนตาซีเป็นสีใหม่ ทุกทำนองที่ยังรอให้เราฟัง It's so nice.
โอ้ความทรงจำที่ดีๆมันยังมีในหัวใจ Alright.
ไปยังไง
หนาวจัดอ่ะ
เป็นไงเพื่อน
อุ่น
อุ่นเหรอ แล้วมากับพี่เขาเหรอหรือไง
มีมันไหมกูจะเผาตรงนี้เลย
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring.